ປາດຕິໂທ ຕິໂທ ຕິໂທ ຊັອບປິງມາເຕັມໂຕະອີກຕາມເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ໄດ້ອາຫານສຸກມາພ້ອມ ໄກ່ຕົ້ມນ້ຳປານະຈ໊ະ. ປາດ ນີ້ແຊບ ຂອງຜົວມັກນີ້ນະ ໄກ່ຕົ້ມນ້ຳປາຮ້ານຂະເໝນ ມີແຈ່ວຂີງມາພ້ອມ ໂຕໜຶ່ງ 25 ດອນນີ້ ກິນຫ້າຄົນກຸ້ມໄດ້ສອງຄາບພີ່ນ້ອງ. ເອົາໃສ່ເຂົ້າປຽກເສັ້ນກະແຊບ ກັບເຂົ້າໜຽວເຂົ້າເຈົ້າກັນເລີດ ເຫັນບໍ່ ໂຕບັກໃຫຍ່ ໄກ່ບ້ານໄກ່ຫຍາບ ໄກ່ຕົ້ມນ້ຳປານະຈ໊ະ ຂອງຜົວມັກ ຈັດໄປ. ໂອ້ ໄກ່ແທ້. ໂອ້ ໄປຄອສໂກ້ຍາມໃດນີ້ບໍ່ລືມໄກ່ຄອສໂກ້ ໄກ່ຍ່າງໄກ່ອົບຄອສໂກ້ເນາະ ລົດຊາດນົວແບບລາວໆເນາະ. ໂອ້ຍ ເຂົ້າໜຽວຕຳບັກຫຸ່ງ ແຊບ ກິນເຂົ້າລືມອີ່ມພຸ້ນລະນີ້. ນີ້ ວ້າຍ ໄກ່ສອງໄກ່ຕຳກັນໂຕນີ້ນະ <laughs> ໄກ່ສອງໄກ່ຕຳກັນບາດນີ້. ໂອ້ my god ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືບັກຫຸ່ງນະ. ຂະໜົມກຽບກຸ້ງລູກ ກຽບສຽບລູກ ເຂົ້າຈີ່ລູກ. ນີ້ ກຸ້ງສົດແບບແຊ່ແຂງແບບນີ້ ແບບປອກແລ້ວນີ້ ເຫັນບໍ່ 12 ດອນປາຍນີ້ ແບບນີ້ເລີດ ແຊບ ຄຸ້ມຄ່າບໍ່? ແຊບແລ້ວກໍຄຸ້ມຄ່ານະຈ໊ະ. 32 ກີບ ໃສ່ເຝີນະຈ໊ະ. ຊິກິນຫຍັງກ່ອນນະຕອນນີ້ເນາະ? ຊອກແຕ່ອັນຢູ່ອັນກິນ. ນີ້ ສະເໝີ ຖືກໆນີ້ 6 ດອນ 99 7 ດອນ ສອງອັນກະ 14 ດອນເນຍ ກິນໄດ້ສອງຄາບ ອີ່ມ ຄົວໃຫຍ່ຫ້າຄົນ. ໂອ້ ມັນຖືກແທ້ຖືກວ່າ ອາຫານການກິນນີ້ ເຫັນບໍ່? ຄັນຊິເຮັດພາດອກປາຕີ້ ເງິນ 100 ໜຶ່ງນີ້ ອໍເດີແບບໄດ້ຫ້າຢ່າງ ກິນຫ້າຢ່າງສະບາຍ ເຮົາຮູ້ຮ້ານມັນແຊບນະຈ໊ະ. ອັນນັ້ນ ໂຫລະພາ ອໍເຍາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດອນ 90 ປາຍ ອໍເຍາະ ຄວາມອໍເຍາະເພິ່ນ. ຜັກກາດນານີ້ກະ ອັນ 3 ດອນ 39 ອໍເຍາະເນາະ ຄູນ 20 ລົງໄປ <laughs> ອໍເຍາະ. ຜັກປານແດງກະດອນ 90 ປາຍ ອໍເຍາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຖົ່ວງອກ ເດັດຫົວເດັດທ້າຍແລ້ວ ຄລີນ ແບບ very clean ນີ້ ກໍຈະແພງແດ່ 2 ດອນ 25 ເນາະ. ຖົງນ້ອຍໆ ອໍເຍາະ ແຕ່ວ່າຄລີນ ສະອາດ ອວບໆ ກະແຊບເນາະ. ຜັກສະລະແໜ່ນີ້ ຜັກຫອມລາບ ເຫັນມັດດຽວໃນຮ້ານຣັກກີ້ຢູ່ <laughs> ອໍເຍາະ ກະດອນ 90 ປາຍເນາະ ຄູນ 20 ລົງໄປ. ກິນກັບເຝີ ລາບກ້ອຍຊອຍແຊ ຂາດບໍ່ໄດ້ ຂາດລາບກ້ອຍຊອຍແຊບໍ່ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຜັກສະຫຼັດແບບຫໍ່ແບບນີ້ແຊບ ກິນກັບຫຍັງກໍແຊບ. ບຣອກໂຄລີນີ້ ເພື່ອສຸຂະພາບ ລວກ ຂົ້ວ ກິນກັບແຈ່ວສຸກີ້ ລາດໜ້າເຂົ້າເຈົ້າກໍແຊບໄປ.
นี่หมากเล่นนี่ มีหลายรสชาติเลยนี่ หลายรูปแบบ ใส่ตำบักหุ่งกะแซ่บ ใส่สลัดกะแซ่บ ปิ้งบาร์บีคิวกะแซ่บนี่ มันมีหลายรูปแบบนะ นี่หมากนาว เอาหน่วยน้อยๆ เห็นบ่ โอ้ แต่กี้เต็มถุงพุ้นได๋ 5 ดอลปลาย 4 พาว เดี๋ยวนี้ลดลงมาเหลือ 2 พาวปลายดีบ่ 4 ดอลปลาย <laughs> เงินเฟ้อ อาหารแพง เครื่องแพงเนาะ เงินเฟ้อ เอาหน่วยน้อยๆ แบบนี้ เปลือกเหลื่อมๆ บางๆ นี่ น้ำหลาย ติดบักนาว ละลายไขมันในเส้นเลือดเนาะ นี่ หมากพุนหมากหยัง หมากมันแห้ง กินละแล่นไวโพด นี่ กินหมากไม้สด กินหมากไม้อบแห้งนี่ ยามเฮาหิวเฮาก็ยำ เวลาเฮายำนี่มันก็จะได้แบบเอ็กซ์ไซส์เส้นประสาททั่วร่างกายเนาะ ยำนะ งดหวาน งดแป้งไปแน่จักหน่อยเนาะ ตัดทีละหน่อย ตัดหลายมันสิเพลียนะจ๊ะ นี่ กินก่อนนอน ตื่นเช้ามาจวดจ้าดฟาดบึ้ม กินจักห้าหน่วย 10 หน่วยก่อนนอนนี่ <laughs> ได้ไข่ทั้งสองแตะ ขาดบ่ได้เนาะ นี่ อันใดมันอ่อน ช่วงมันออนเซล ซื้อมาตุนไว้ ผัวเมียสายตุน ตุนเงินตุนคำและอาหารนี่ ขนาดบ่ได้ไปทางใดเด้ เครื่องนุ่งอยู่บ้านก็ต้องหอม <laughs> บ่ได้เลาะบ้านเลาะสังคมใด ก็ต้องหอม ก่อนนอนก็ต้องฉีดน้ำหอม ได้นอนหลับฝันดีเนาะ โอ้ย เทียนหอมนำเฮือน จูดหอม อารมณ์ดีนะจ๊ะ โอ้ แครอท เอาหัวน้อยๆ นึง หัวน้อยหัวใหญ่ปนกัน 3 ดอลปลาย 4-5 พาว 2 โล 3 โลประมาณ ป๊าดเดี๋ยว เต็มคือเก่านะจ๊ะที่รัก โอ้ย อยากกินข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ่ายส้มพี่น้องเอ๋ย กินหยังก่อน กินเฟอนะจ๊ะ โอ้ย เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะแม่นเป็นตาน่าสงสารแท้วะ จะแม่นเฮ็ดดีบ่ขึ้นแท้วะ จักหน่อยเขาก็หาทางเว้าดีเขาตัวเอง เขาก็หาทางลุมพุ้นแหละ สาเหตุมันบ่มีหยังหลายดอก เรื่องน้อยมันมักเป็นเรื่องใหญ่ ย้อนคนดีไปญ้อหางคนชั่ว เห็นคุณค่าคนชั่วหลายกว่าคนดี หลายกว่าคนในครอบครัว ตัดมันออก สิปะให้มันอีหยอกมันแยะ ต้อยน้อยต้อยใหญ่เนาะ โอ้ย นี่สูตรอายุยืนพี่น้อง น้ำต้มข้าวเปียกน้ำเฝอเนาะนี่ คันเป็นแบบนี้แล้ว เราก็จะตักเอาไขมันมันออกให้มันเบิดเนาะ ส่วนออกให้มันเบิด ปลอดภัยแน่นอน สูตรอายุยืน สูตรจัดการไขมันในเส้นเลือดเนาะ